อดีตสสภาคอีสานพรรคเพื่อไทยนำมวลชนแต่งชุดดำเผาโลงศพตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมเรียกร้องประชาชนให้ร่วมต่อสู้ขบวนการทำลายประชาธิปไตยค่ะโลงศพสัญลักษณ์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถูกแห่ไปรอบเมืองนครพนมก่อนที่จะมีการจุดไฟเผาเพื่อประท้วงคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ขาดให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะโดยนายไพจิตรศรีวรขาน นางมณพรเจริญศรี นายนิยมเวชกามา นายเวียงวรเชษฐ์และนายขจิตชัยนิยมอดีตสสพรรคเพื่อไทยนำมวลชนกลุ่มขบวนการคนอีสานปกป้องประชาธิปไตยกว่า สามพัน คนประกาศจุดยืนไม่ยอมรับผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงไม่ยอมรับการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระอย่างคณะกรรมการปปช.และกกต.พร้อมยืนยันว่าจะทำการขัดขวางกระบวนการทำลายประชาธิปไตยทุกรูปแบบขณะเดียวกันมั่นใจว่าประชาชนใน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานส่วนใหญ่มีจุดยืนสนับสนุนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยและจะไม่ยอมรับกระบวนการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ผ่านการเลือกตั้งจากนี้กลุ่มมวลชนจะรวมตัวแสดงพลังให้เห็นว่าคนอีสานต่อต้านการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายล้มล้างประชาธิปไตยและจะร่วมกันปกป้องไม่ให้มีการเอาผิดนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตาม